คนที่อายุมากๆก็
ท่านไหนคะ วันนี้ไปเอาวันเมื่อวาน
เอ้าไปไหนเรา วันรวม มันมีสารคามมีกล่องนี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ถวายสังฆทานพร้อมกันเลยนะครับมี ตั๋วยัง
ตั๋วโฉนด เดี๋ยวใส่ในท้องได้
เอาเอาพร้อมกันนะครับผม พร้อมกันเลยนะครับ อิมานิ มะยังภันเต สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ สังฆทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แก่เทพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ โอกาสครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคปันเตสังโฆจานาตุอยังปัทมภาโคเทระสะปาปุนาติภวาเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสามเณราจากหัตถาจะยะถาสุขังปริปุญจันตุ
สาธุ เอาฟังธรรม <coughs> ฟังธรรมสักนิดหนึ่ง พระพุทธศาสนา เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ก็มีกิ่งก้านสาขา ดอกใบผล เปลือกกระพี้ แก่นราก เรื่องของ พิธีรีตอง จะเป็นเรื่องของ เปลือกไม้ กระพี้ไม้ ผู้รู้ก็เป็นผู้นำ ผู้ศึกษาใหม่ก็เป็นผู้ตามไปก่อน เรื่องของ ดอกผลกิ่งก้านสาขา ของต้นไม้ ท่านเปรียบเหมือนจริยธรรม คือความ ประพฤติ ความปฏิบัติ แต่เรื่องของ แก่นไม้รากไม้ ก็เหมือนรากของพระพุทธศาสนา คือเรื่องของศีลสมาธิปัญญา เรื่องนี้เรื่องสำคัญ วันโกน ท่านให้ละ ละในที่นี้ ก็คือละความไม่ดีไม่งาม เรียกว่าละความชั่ว พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา พระเจ้าตรัสไว้ให้ละชั่ว ทำดี บำเพ็ญจิตใจให้ผ่องใส ละเราก็ละกันทุกวัน พยายามระวัง ละ สิ่งที่เป็นโทษ ทำแล้วไม่สบายใจ ให้มีสติระลึกรู้ก่อน ความชั่วทั้งปวงมันก็เกิดไม่ได้ ละละออกไปแล้วก็บำเพ็ญความดี ความดีต้องทำทุกวัน อยู่บ้านก็ทำความดีได้ มาวัดก็ทำความดีส่วนรวม เห็นหน้ากันบ้าง เป็นเพื่อนเป็นพ้อง เป็นพี่น้อง ร่วมสาโลหิต บำเพ็ญเพียรเรื่องของบุญ แต่จะทำยังไงก็ตาม อย่าทิ้ง พระรัตนตรัยทั้งสามถือเป็นจุดมุ่งหมายอันสูงสุดในพุทธศาสนา กราบพุทธเจ้าทุกครั้งอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิน้อมนึกถึงหน่อย พุทธเจ้ามีพระคุณอยู่สาม คือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณให้ระลึกได้ก่อนกลับทุกครั้ง ระลึกถึงคุณของพระธรรมคำสอนของพระเจ้า มีมาก รวมลงก็ได้ยินได้ฟังกันแล้วว่าละชั่วทำดีทำใจผ่องใส ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พระสงฆ์คือผู้ฟังธรรมของพระเจ้า และได้ บรรพชาอุปสมบทแสดงธรรมเทศนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและ ในอนาคตข้างหน้า ระลึกถึงของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้อยู่ในใจได้พุทโธธัมโมสังโฆ เมื่อทำเรื่อยๆแล้ว วันโกนไม่ใช่วันละวันพระก็บำเพ็ญ บำเพ็ญความดีเรื่อยๆ ความดี ก็ต้องรักษาไว้ ถ้าไม่ทำความดีเรื่อย ความชั่วอาจจะเข้าได้ทุกเวลาเพราะฉะนั้นให้มีสติ สติจำปรารถนาทุกหน้าที่ทำอะไรมีสติและสตินี่ถือว่าเป็น หนทางในภาคปฏิบัติที่ก้าวขึ้นไปสู่สติปัฏฐาน เพราะฉะนั้น วันโกนให้ละวันพระให้บำเพ็ญวันพระให้ทำความดีใจของเราเนี่ย สำคัญนะ บางสิ่งบางอย่าง โดนกระทบเรื่อยเหมือนกัน ถ้าไม่มีเครื่องป้องกันดีๆบางทีก็ น้อยเนื้อต่ำใจได้ โบราณอาจารย์ท่านบอกว่าให้ทำใจ ให้เหมือนแผ่นดิน ใจเหมือนแผ่นดินเป็นไง ใครจะบ้วนเขละน้ำลาย ไข่จะละปัสสาวะ นะ เหยียบย่ำแผ่นดิน แผ่นดินก็เฉย ถ้าเรื่องไม่ดีเข้ามาในใจเรานะคนทำอะไรไม่ดีก็ต้องเฉยไว้สักครู่ก่อน แล้วใครจะ จุดธูปจุดเทียนเอาดอกไม้ของหอม บูชาแผ่นดิน แผ่นดินก็เฉยอีก เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่าง ต้องทำใจเหมือนแผ่นดินเหมือนกัน ใจสำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้หัดไม่ได้ขัดไม่ได้เกลา มันก็เป็นไปตามกระแสโลก แต่ถ้าเราฝึกหัดขัดเกลาเรื่อยๆมา ก็ต้องมี บทบาทบรรทัดฐาน ธรรมะที่ดีที่สุดก็คือความอดทนนะขันติความอดทนเป็นยอดของตบะทั้งปวง ต้องมีความอดทน อดทนอดกลั้นไป เพราะธรรมทั้งหลายทั้งปวงรวมลงแล้ว ก็อยู่นี่อยู่ที่ความไม่ประมาท ธรรมทั้งหลายทั้งปวง รวมลงอยู่ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ อริยสัจทั้งสี่นั้น สามารถ รู้เห็นเข้าใจ และทำให้เกิดขึ้นได้ ด้วยการศึกษาจิตของตน เพราะทุกข์นั้นเกิดมาจากสมุทัยคือความทะยานอยากของจิต และความสิ้นไปแห่งทุกข์ คือความดับไปแห่งตัณหา เพราะฉะนั้นมรรคมีองค์แปดประการ ถ้ารวมลงแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลคือความเป็นปกติของจิต ไม่ถูกสภาวะใดหนึ่งสภาวะใดครอบงำ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต และปัญญาความรอบรู้ของจิต เพราะฉะนั้นจิตจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ทานก็เกิดจากจิต ศีลก็เกิดจากจิต สมาธิเกิดจากจิต ปัญญาเกิดจากจิต บาปบุญคุณโทษทั้งปวงเกิดจากจิต เพราะฉะนั้นต้องพยายามระวังรักษาจิตให้ดี ผู้ใดสำรวมจิตดี ก็ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร เพราะฉะนั้นต้องพยายาม ระมัดระมัดอ่าระมัดระวัง เรื่องของความชั่วอย่าให้มันเกิดขึ้นบ่อย และบำเพ็ญความดีให้เกิดขึ้น ก็เข้าทำนองที่ว่าวันโกนให้ละวันพระให้บำเพ็ญ ขอให้เจริญงอกงามในการประพฤติปฏิบัติธรรม ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามจงคุ้มครองปกป้อง ญาติโยมทุกคนทุกท่านให้มีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังในการประพฤติปฏิบัติธรรม ตลอดปีและตลอดไปขอเจริญพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อายุโดภราโดทีโร
วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสะตาธเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุนัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด ทีฆายุยาสวาโหติยะตายะทุปปัจจติติ
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อืม ดูดิ กลมเลย
สองสองวันเองค่ะ
อืม
เก่งมากค่ะ
สวยเลย
ร่วมสุดค่ะ
เคยนอนกายได้แล้วเก่งมาก
ดูถูก
ข้างนอกมีทิชชู่ใช้ยังเอ่ยเอาตรงนี้ไปนะ
นั่งลงนั่งลงก้าวสวยๆนั่งลงค่ะสวยๆกราบด้วยค่ะ
หลอดใช้ป่ะหลอด ใช้หลอดป่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าหอมเลยทีเดียว
ใช้ไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
เบาไว้เบาไว้ลูกเบาไว้
โอ้โห